สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเองกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องสำหรับในคลิปนี้พัดก็มีข้อมูลข่าวสารที่กำลังเป็นประเด็นฮ้อนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยณตอนนี้มาอัปเดตให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมและก็ได้ฟังไปนำกันเนาะนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้านการเมืองการปกครองระหว่างประเทศนั่นเองท่านผู้ชม โดยในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานี้เนาะทุกท่านก็คือสิได้เห็นข่าวเกี่ยวกับประเด็นการลุกล้ำชายแดนไทยของกองกำลังว้าแดงกันไปแล้วเนาะ ที่กองกำลังดังกล่าวเนาะพี่น้องเพิ่นได้มีการล้ำแดนมาตั้งฐานทหารในเขตของไทยถึง8แห่งด้วยกันเนาะอยู่ที่บริเวณอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนทางภาคเหนือของทางประเทศไทยนั่นเอง สำหรับกองกำลังว้าแดงเนาะพี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทันฮู้กองกำลังดังกล่าวนี่ก็คือมีชื่อเต็มว่ากองทัพผสมรัฐว้าเนาะพี่น้องหรือว่า United Wa State Army นั่นเองเนาะซึ่งกองกำลังดังกล่าวนี่ก็คือเป็นหน่วยงานติดอาวุธของพรรคผสมรัฐว้าท่านผู้ชม ที่มีฐานที่มั่นอยู่ในบริเวณที่ถูกเอิ้นว่ารัฐว้าหรือว่าว้าสเตทที่เป็นพื้นที่ปกครองตนเองของชนกลุ่มน้อยชาวว้า โดยฐานที่มั่นดังกล่าวก็คือจะตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศเมียนมาเนาะติดกับชายแดนประเทศจีนและประเทศไทยโดยณปัจจุบันนี้พี่น้องขนาดของกองกำลังว้าก็คือจะมีกำลังพลมากกว่า 30,000 นายเนาะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในเมียนมาเลยก็ว่าได้โดยมีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายครบเครื่องมากกว่ากองกำลังอื่นๆเนาะและยังพิเศษในด้านความสัมพันธ์ที่กองกำลังว้าแดงมีกับรัฐบาลจีนนำอีก โดยในส่วนของพื้นที่ที่มีข้อพิพาทระหว่างกองทัพไทยและกองกำลังว้าแดงนั้นถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อช่วง20กว่าปีก่อนเดิมสมัยกองทัพเมืองไตที่มีขุนซ่าเป็นผู้นำพี่น้องที่เพิ่นได้เข้าสร้างฐานที่มั่นเนาะบริเวณดอยหัวม้าและดอยเนินสูงข่มใกล้เคียงจำนวน5ฐานปฏิบัติการด้วยกันเนาะในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยในเวลาต่อมานั้นเนาะทหารของกองทัพเมืองไตของขุนซ่าก็ได้ถูกกองกำลังของว้าแดงนี้บุกเข้าโจมตีและยึดฐานที่มั่นเหล่านั้นเป็นของว้าแดงในที่สุดเนาะ ด้วยเหตุผลนี้เองท่านผู้ชมว้าแดงจึงถือว่าฐานที่มั่นเหล่านั้นน่ะบ่แม่นของไทยเนาะเพราะว่าถ้าหากเป็นของไทยกองทัพเมืองไตของขุนซ่าก็จะบ่สามารถเข้าไปยึดครองได้เนาะว้าแดงเข้าใจว่าเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม ເຊິ່ງໃນຫຼາຍປີທີ່ຜ່ານມານີ້เนาะทางด้านกองทัพไทยเพิ่นก็ได้มีการเจรจากับทางว้าแดงเนาะเพื่อขอให้ถอนกำลังออกจากฐานที่มั่นดังกล่าว แต่ก็ถูกทางว้าแดงนี่ปฏิเสธเรื่อยมากันเลยท่านผู้ชม และทางว้าแดงก็ยังยืนยันเสมอว่า ถ้าหากว่าทหารไทยบุกเข้าไปในฐานที่มั่นของว้าแดงเมื่อใด ทางว้าแดงก็จะมีการตอบโต้ในทันทีเนาะท่านผู้ชม และนี่แหละเนาะก็ทำให้เกิดปัญหาต่อเนื่องมายาวนานจนถึงณปัจจุบันนี้ แต่แล้วเป็นอย่างกรณีของว้าแดงที่มีข้อพิพาทกับไทยมายาวนานถึง20กว่าปีแล้ว เป็นอย่างจึงหากเกิดเป็นประเด็นฮ้อนขึ้นมาในตอนนี้ นั่นก็สืบเนื่องมาจากว่าในช่วง 4 วันก่อนเนาะพี่น้องประมาณช่วงวันที่26พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ทุกท่านก็คือสิได้เห็นข่าวประโคมออกมาจากสื่อหลายสำนักของทางประเทศไทยกันเลย โดยประเด็นของข่าวดังกล่าวได้เกิดขึ้นมาหลังจากที่ทางเพจคนล้านนาเนาะเพิ่นได้มีการโพสต์อัปเดตถึงสถานการณ์ชายแดนแม่ฮ่องสอนทางภาคเหนือของไทย ที่มีความตึงเครียดอย่างหนัก หลังจากที่ทางกองทัพบกไทยได้ทำการสั่งให้กองกำลังว้าแดง ที่ลุกล้ำมาตั้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่เขตไทย ให้ถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่เขตไทย ต่างฝ่ายต่างเตรียมความพร้อมสู้รบเพิ่นว่าแบบนี้เนาะท่านผู้ชม และในโพสต์ดังกล่าวเพิ่นก็ยังได้บรรยายต่ออีกว่า ทางด้านว้าแดงเนาะได้รับคำสั่งจากบก.ปางซาง สั่งให้ต่อสู้อย่างสุดฤทธิ์ด้านกองทัพไทยสั่งกองพันปืนใหญ่เช็คพิกัดที่ตั้งของฝ่ายกงกันข้ามหวังบดขยี้หากว่ากองกำลังว้าแดงบ่ยอมถอนกำลังออกจากผืนแผ่นดินไทยเนาะ และโพสต์ดังกล่าวก็ยังได้เปิดเผยต่ออีกว่า เมื่อวันที่25พฤศจิกายน 2567 แหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ระดับสูงกองกำลังกองทัพกู้ชาติแห่งรัฐฉาน SSA เพิ่นก็ได้เปิดเผยว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทย บริเวณดอยหนองหลวงและดอยหัวม้า ด้านตรงข้ามอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนกำลังอยู่ในสภาวะตึงเครียดอย่างหนัก โดยพบว่ากองกำลังสหรัฐว้า UWSA ในพื้นที่บ้านคายหลวง ได้มีการเสริมกำลังทหารพร้อมอาวุธหนักจำพวกค81 มม และค120 มม เข้าเพิ่มเติมที่ฐานดอยหัวม้า ฐานหนองหลวง และฐานย่อยอีกรวม 5 ฐาน โดยทราบมาว่าทางการไทยได้สั่งให้กองกำลังว้าแดงถอนกำลังออกจากพื้นที่ไทยนั่นเองเนาะท่านผู้ชม ซึ่งในช่วงก่อนหน้านั้นเนาะในช่วงวันที่ 18 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ทางด้านสมาชิกระดับสูงของกองกำลังว้าแดงจำนวน 6 คน เพิ่นก็ได้ทำการเดินทางมาพบปะกับเจ้าหน้าที่ไทย ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อหารือปัญหายาเสพติด การลักลอบเข้าเมือง และการลุกล้ำแผ่นดินไทยของกองกำลังว้า ในพื้นที่ดอยหัวม้าและพื้นที่ใกล้เคียง โดยทางฝ่ายไทยเนาะเพิ่นก็ได้ขอให้ว้าแดงนั้นถอนกำลังที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตไทย โดยทางคณะผู้แทนของว้าแดงได้รับข้อเสนอของฝ่ายไทย โดยได้ไปรายงานให้กองบัญชาการกองทัพสหรัฐว้า UWSA ที่เมืองปางซาง และจะให้คำตอบต่อฝ่ายไทยในอีก 30 วันเนาะ หรือวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ที่สิมาฮอดนี้นั่นเองท่านผู้ชม โดยย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ได้ทราบมาว่าเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ทางด้านกองกำลังว้าแดง UWSA กองพลน้อยที่ 778 เนาะเพิ่นก็ได้สั่งการให้กองกำลังติดอาวุธทหารว้าแดง ที่วางกำลังเผชิญหน้ากับทหารไทย รวบรวมพิกัดที่ตั้งของฝ่ายไทย และกองกำลังกู้ชาติแห่งรัฐฉาน SSA พร้อมถ่ายภาพฐานที่มั่นทหารไทย และรายงานให้กองบัญชาการกองทัพว้าเมืองปางซางเป็นการด่วนอีกด้วยเนาะ ส่วนทางด้านการเคลื่อนไหวของหน่วยงานทหารไทยเนาะเพิ่นก็ได้พบว่าได้มีคำสั่งให้กองพันปืนใหญ่ในสังกัดกองทัพบกภาคที่ 3 ทำการสำรวจจุดวางปืนใหญ่สนาม เพื่อเตรียมการยิงสนับสนุนต่อทหารราบของไทย หากมีการเข้ายึดฐานที่มั่นของว้าแดงที่อยู่ในเขตไทยนั่นเองท่านผู้ชม โดยในส่วนของแหล่งข่าวของกองทัพสหรัฐว้าหรือว่าว้าแดงเนาะเพิ่นก็ได้เปิดเผยกับสื่อ RFA ว่าสิ่งที่ทางการไทยเรียกร้องนั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับบ่ได้เนาะ โดยระบุว่าพื้นที่ที่กองทัพว้าเข้ามาประจำการนั้นบ่ได้อยู่ในเขตไทยเนาะท่านผู้ชม และบ่ได้อยู่ในพื้นที่ควบคุมของกองทัพพม่าแต่อย่างใด จึงบ่สามารถทำตามข้อเรียกร้องดังกล่าวได้ และบ่ว่าไผจะมาเรียกร้องให้ถอนออกจากพื้นที่ดังกล่าวก็จะบ่สามารถทำตามได้ โดยระบุว่ากองทัพว้านั้นแค่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของตนเองเท่านั้นเนาะ และทางว้ายังระบุกับสื่อว่าไทยบ่ควรใช้การกดดันเช่นนี้ต่อกองทัพว้า เพราะว้าบ่ได้ลุกล้ำอธิปไตยไทย เข้ามายังฝั่งไทยแม้แต่คืบเดียวเนาะ แต่ถ้าหากว่าฝ่ายไทยลุกล้ำเข้าไปในเขตว้า ทางว้าก็จะมีวิธีการตอบโต้ท่านผู้ชม และเนื้อหาในโพสต์ดังกล่าวก็สิมีประมาณเท่านี้เนาะพี่น้อง โดยในเวลาต่อมาเนาะทางด้านกองทัพไทยเพิ่นก็ได้ออกมาแถลงข่าวเนาะหรือว่ามาให้ความกระจ่างแจ้งแก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะว่ากรณีที่เพิ่นสิมีการตั้งปืนใหญ่เพื่อสู้รบกับกองทัพว้าแดงนั้น เป็นแค่เฟกนิวเท่านั้นเนาะท่านผู้ชม โดยในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาเนาะจากการประชุมสภากลาโหม ทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรมว.กลาโหม เพิ่นก็ได้กล่าวว่าเพิ่นประกาศเอาตำแหน่งกลาโหมประกันเลยเนาะบ่ยอมเสียดินแดนแน่นอน หลังมีปมข่าวกลุ่มกองกำลังว้าแดงลุกล้ำพื้นที่โต้เฟกนิวเนาะหลังจากที่มีการปล่อยข่าวกองทัพบกตั้งปืนใหญ่ตอบโต้เน้นผลักดันและเจรจาเนาะท่านผู้ชม โดยทางด้านนายภูมิธรรมยืนยันว่าสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมายังคงเป็นปกติ และบ่มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งหรือจนเป็นเหตุต้องใช้กำลังทางทหาร แต่ทหารไทยและว้าแดงยังคงอยู่ในพื้นที่ตามเขตแดนที่กำหนดไว้ โดยยืนยันถึงความสัมพันธ์และพูดคุย แต่บ่มีการสู้รบกัน ก่อนเตือนคนปล่อยข่าวต้องระมัดระวัง เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนาะ และทั้งหมดนี้ก็คือเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดของกรณีว้าแดงและกองทัพไทยเนาะท่านผู้ชม เฮาก็มาถ้าติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าเพิ่นสิหาทางออกกันแบบใด ทางกองทัพว้าแดงนี่สิมีการถอนกำลังออกจากพื้นที่ที่ลุกล้ำเขตแดนไทยหรือบ่เนาะ หรือว่าเพิ่นสิหาทางออกแนวใด หาทางออกด้วยการเจรจา หรือว่าหาทางออกด้วยการรบ เฮาก็มาถ้าติดตามเบิ่งนำกันตอนต่อไปเนาะพี่น้อง สำหรับในคลิปนี้ก็สิมีประมาณเท่านี้แหละเนาะ ที่พัดได้หยิบยกเอาเรื่องราวของกรณีว้าแดงเนาะ มาเล่าสู่ทุกท่านฟัง ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้มีข้อมูลเนื้อหา มีคำเว้าคำจา หรือว่ามีข้อมูลตัวใดที่พัดตกหล่นไป หรือว่าผิดพลาดไป พัดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนไว้ ณ ที่นี้นำเนาะ ในมื้อหน้าพัดสิเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่ง ก็อย่าลืมถ้าติดตามโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนำ ในมื้อนี้ก่อนจากกันไปก็คือเก่าเนาะ มีแต่พัดสิขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ เฮงๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อ ในมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ในมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีค่ะ